เดี๋ยวเราไปตรวจสอบนะครับเรื่องของทิศทางนะครับนโยบายการเงินของ Fed เองนะครับว่าจะส่งผลอย่างไรกันบ้างต่อเศรษฐกิจทั่วโลกด้วยเรามาตรวจสอบประเด็นนี้กันนะครับกับนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสของ Economic Intelligence Center ธนาคารไทยพาณิชย์ดร.ปุณยวัฒน์ ศรีสิงห์ครับดร.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากถามเกี่ยวกับเรื่องของภาพเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจไทยกันสักหน่อยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ก่อนหน้านี้ทั่วโลกให้น้ำหนักมากที่สุดนี้ผลเรื่องของเงินเฟ้อนะคะทิศทางของสหรัฐที่เริ่มชะลอตัวลงทำให้หลายฝ่ายก็ประเมินนะคะว่า Fed อาจชะลอการขึ้นดอกเบี้ยได้ในการประชุมครั้งหน้าแต่ว่าถ้ามองตัดภาพไปยุโรปเองดูเหมือนว่าจะเลี่ยงภาวะถดถอยยากพอสมควรเราประเมินยังไงบ้างสำหรับภาพเศรษฐกิจโลกในระยะต่อไปคะ
ครับจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้นะครับเราพูดมาเสมอนะครับว่ามองไปนอกประเทศเนี่ยฝนตั้ง เขามาแล้วนะครับเมฆฝนดำๆครึ้มๆมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับนอกจากจะเป็นเมฆฝนดำแล้วตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับบาง ประเทศบางพื้นที่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็เห็นนะครับว่าถึงแม้สัญญาณเงินเฟ้อเนี่ยครับอาจจะมีการชะลอตัวลงบ้างนะครับเช่นในอเมริกาเนี่ยครับก็เห็นว่าเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ทีนี้เราประเมินไว้ว่าเงินเฟ้อน่าจะยังอยู่กับเศรษฐกิจโลกไปอีกประมาณสัก 1-2 ปีนะครับน่าจะไม่ลงเร็วนะครับเพราะฉะนั้น พอเงินเฟ้อเนี่ยไม่ลงเร็วนะครับ ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยก็ยัง มีแนวโน้มที่จะดำเนินนโยบายการเงินที่ตึงตัวต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในปีหน้าเนี่ยเราก็คงจะเห็นธนาคารกลางทยอยกันขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นสัญญาณหลายๆอย่างนะครับเช่นสัญญาณเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยส่งสัญญาณชะลอตัวเป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับความเชื่อมั่นผู้บริโภคเองก็ตามนะครับลดลงนะครับภาคการผลิตก็เริ่มส่งสัญญาณลดลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ประเมินนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจโลกเผชิญความไม่แน่นอนสูงแน่นอนนะครับผมนำรูปมาฝากด้วยนะครับจะเห็นได้ว่า ถ้าเราดูดัชนีของความไม่แน่นอนทั่วโลกเนี่ยครับของหลายประเทศก็เพิ่มขึ้นนะครับสูงเป็น ช่วงในรอบหลายๆปีนะครับไม่ว่าจะเป็น ยุโรปเองก็ตามนะครับโดยเฉพาะอังกฤษนะครับที่พุ่งสูงขึ้นจากความไม่แน่นอนของการเมืองนะครับจะเห็นได้ว่าความไม่แน่นอนเนี่ยจะเป็นประเด็นที่เราต้องจับตาใน ช่วงปีหน้านะครับเพราะฉะนั้น EIC ก็ประเมินนะครับว่าเศรษฐกิจโลกในปีหน้าปี 2023 เนี่ยมีโอกาสเติบโตค่อนข้างต่ำนะครับอาจจะเติบโตใกล้ๆกับ 2% นะครับถ้าเรามองในรายประเทศเนี่ยครับเราประเมินไว้ว่านะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีโอกาสนะครับที่เศรษฐกิจจะถดถอยนะครับในช่วงครึ่งหลังของปี 2023 นะครับหลักๆก็มาจากเงินเฟ้อที่ลดลงช้านะครับและก็นโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับยุโรปเองนะครับเหมือนจะหนักกว่านะครับเราอาจจะเห็นอังกฤษเนี่ยเริ่มเข้าสู่ภาวะที่ชะลอตัวลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นยุโรปเนี่ยเราเชื่อว่าอาจจะนะครับเข้าสู่ภาวะถดถอยเนี่ยได้ตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 ปีนี้เลยนะครับและอาจจะกินเวลาค่อนข้างนานนะครับอาจจะ คลี่คลายนะครับ หลังจากปี 2023 จบลงไปแล้วเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปนะครับเราประเมินว่าเศรษฐกิจโลกในปีหน้าเนี่ยน่าจะมีโอกาสเติบโต <coughs> ต่ำนะครับแล้วก็อาจจะเริ่มจากยุโรปก่อนในปลายปีนี้นะครับแล้วก็เป็นอเมริกาในกลางปีหน้านะครับ
ครับดรครับจากโลกตะวันตกเข้ามาใกล้บ้านเราสักนิดหนึ่งจีนครับตอนนี้ดูเหมือนกับว่ามีสัญญาณที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับจะเป็นเรื่องของดัชนีหุ้นเองก็ดีการผ่อนคลาย Zero Covid เพิ่มเติมขึ้นก็ดีความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐที่ดูดีขึ้นส่วนนี้ดรมองเศรษฐกิจจีนเองนะครับรวมถึงเศรษฐกิจเอเชียและบ้านเรายังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ต้องเรียนว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็เหมือนมีความคืบหน้าขึ้นนะครับแล้วก็หวังพึ่งว่าจีนเนี่ยจะเปิดประเทศแล้วก็ยกเลิกนโยบาย Zero Covid ได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับไม่ใช่ว่าประเทศไทยเองเนี่ยพึ่งพาประเทศจีนมากนะครับเรามองภาพนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าความคืบหน้าในการเปิดประเทศเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเรามองในเรื่องของการจัดหาวัคซีนนะครับก็เห็นว่ามีการ แนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับมีการใช้วัคซีนแบบสูดดมเป็นโดสมากขึ้นนะครับตั้งแต่ประมาณปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับที่จะอนุมัติการใช้วัคซีน mRNA นะครับอาจจะเริ่มจากชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในจีนก่อนนะครับ
อืม
ในเรื่องของการกักตัวนะครับเราก็เห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับมีการลดระยะเวลาการกักตัวลง ปลายเดือนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็เป็นสัญญาณหลายๆอย่างที่เป็นสัญญาณบวกนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในจีนเนี่ยก็ยังเพิ่มสูงขึ้นอยู่นะครับก็เป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะเห็นว่าบางเมืองหรือว่าบางพื้นที่กลับมาล็อกดาวน์ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่นะครับในการเปิดประเทศแต่ทีนี้ EIC นะครับก็คาดนะครับว่า จีนเนี่ยจะมีโอกาสยกเลิกนะครับนโยบาย Zero Covid เนี่ยในช่วงไตรมาสที่2ของปี 2023 นะครับเพราะฉะนั้นหากเป็นไปอย่างนี้จริงๆนะครับแน่นอนจะเป็นผลบวกต่อประเทศไทยและก็ประเทศในเอเชียอย่างมากนะครับเนื่องมาจากว่าไทยเนี่ยก็พึ่งพานักท่องเที่ยวจีนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไทยพึ่งพาการค้า กับจีนเนี่ยก็ค่อนข้างมากด้วยนะครับถ้าสมมติว่าจีนเนี่ย เปิดประเทศเนี่ยครับแน่นอนก็จะส่งผลดีต่อประเทศในอาเซียนและก็ในไทยด้วยนะครับทีนี้กลับไปมองเศรษฐกิจจีนยังไงนะครับต้องเรียนว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันนะครับไม่แพ้กับอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นะครับ เพราะอะไรนะครับต้องเรียนว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยเผชิญกับ ข้าศึกรอบด้านนะครับ ภายนอกเองก็ตามเนี่ยครับจีนก็เป็นประเทศต้นน้ำที่ส่งออกสินค้าไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสมมติว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีโอกาสชะลอตัวลงนะครับส่งออกของจีนก็จะชะลอตัวลงไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาภายนอกปัญหาภายในของประเทศจีนเองก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับอย่างที่ผมเรียนไป1ก็คือ Zero Covid ที่ยังไม่แน่นอนนะครับ2ก็คือภาคอสังหานะครับที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจจีนค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจจีนในปีหน้าเนี่ยเชื่อว่ายังเติบโตนะครับแต่อาจจะเติบโตต่ำกว่าในช่วงที่ผ่านมาอยู่เยอะนะครับจากปัจจัยที่ผมเรียนไปสักครู่ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ดูอเมริกายุโรปจีนแล้วนะคะกลับมาดูบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะวันนี้สภาพัฒน์จะแถลงตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ด้วย EIC ประเมินไว้อย่างไรท่ามกลางผลกระทบนะคะจากภาพของเศรษฐกิจโลกชะลอที่ส่งผลต่อการส่งออกแต่ว่าก็มีอานิสงส์ภาคการท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อชดเชยไม่แน่ใจว่าได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
เดี๋ยวสักประมาณ 9:30 ถึง 10 โมงเนี่ยเราก็น่าจะทราบตัวเลขกันแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่3เนี่ย จะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ทาง EIC ก็ยังเชื่อนะครับว่า เศรษฐกิจในไตรมาสที่3เนี่ยน่าจะยังขยายตัวได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็อาจจะขยายตัวได้มากกว่าไตรมาสที่1และ2ด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็จะมาจากฐานต่ำในไตรมาสที่3ปีที่แล้วด้วยนะครับที่เราปิดเมืองกันไปนะครับ เพราะฉะนั้น มองไปข้างหน้านะครับในปีนี้เราก็เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยก็น่าจะเติบโตได้นะครับและปีหน้าเนี่ย เราก็จะเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยก็น่าจะขยายตัวได้อยู่นะครับ ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่มีโอกาสชะลอตัวแต่ทีนี้ ถามว่าเศรษฐกิจไทยถูกขับเคลื่อนด้วยอะไรบ้างนะครับก็ต้องเรียนว่า ในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยถูกขับเคลื่อนด้วยส่งออกเป็นหลักนะครับแต่ว่าส่งออกที่เคยเป็นพระเอกเนี่ยก็อาจจะลดความสำคัญลงไปในปีหน้านะครับเนื่องมาจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวนะครับอย่างที่คุณเฟิร์นเรียนมาเมื่อกี้นะครับแต่ทีนี้ปีหน้าเนี่ยอาจจะถูกขับเคลื่อนมากขึ้นนะครับจากนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับซึ่งเราก็ประเมินไว้นะครับว่านักท่องเที่ยวในปีหน้าเนี่ยน่าจะแตะประมาณ28ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวตัวเลขออกมาแล้วเราอาจจะมีการปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจนะครับทาง EIC ก็จะเผยแพร่ตัวเลขเศรษฐกิจ ชุดใหม่นะครับในช่วงสัปดาห์หน้าวันที่28นะครับแต่ว่าก็มีโอกาสถ้าดีก็มีโอกาสดีกว่าคาดในปีนี้นะครับแต่ปีหน้าถ้าแย่ก็อาจจะแย่กว่าคาดนะครับ
อืม
ครับดรครับทีนี้มาที่ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายทั้งการเงินการคลังกันบ้างเพราะว่าบ้านเรานี้ถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่เล็กและเปิดนะครับด้านโลกตะวันตกเองยังคงต้องฟาดฟันกับเงินเฟ้อภูมิภาคอื่นโลกมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงข้อเสนอแนะเชิงนโยบายทั้งการเงินกับการคลังเป็นยังไงบ้างครับ
ครับขอเริ่มที่การเงินก่อนนะครับจริงๆแล้วเราก็เห็นว่าแบงก์ชาติเนี่ยครับก็ปรับดอกเบี้ย นโยบายนะครับขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าการปรับดอกเบี้ยนโยบายจากแบงก์ชาติเนี่ยก็ควรเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่แบงก์ชาติทำอยู่นะครับ ไม่ควรที่จะทำเร็วแล้วก็แรงนะครับเหมือนกับหลายๆประเทศนะครับเนื่องมาจากว่าแน่นอนเราก็เห็นนะครับว่าเงินเฟ้อไทยเนี่ยก็ถูกขับเคลื่อนมาจากฝั่งอุปทานเป็นหลักนะครับเงินเฟ้อจากฝั่งอุปสงค์ก็ยังน้อยอยู่นะครับประกอบกับเศรษฐกิจเพิ่งเริ่มฟื้นตัวนะครับการขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรงเนี่ยก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจชะงักไปได้นะครับ ทีนี้มองในแง่การคลังบ้างนะครับเราก็เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมาตรการ ช่วยเหลือนะครับแล้วก็อุดหนุน แบบหน้ากระดาษหลายๆอย่างนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราพิจารณาถึงงบประมาณนะครับเช่นพรก.กู้ฉุกเฉินเนี่ยครับก็ถูกอนุมัติไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยความเสี่ยงมีเยอะนะครับความไม่แน่นอนมีเยอะแต่ว่าการ อุดหนุนหรือว่าการช่วยเหลือผ่านการคลังเนี่ยควรจะเป็นการช่วยเหลือแบบเฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น การแก้ปัญหาเงินเฟ้อนะครับหรือการแก้ปัญหาค่าครองชีพเนี่ยก็จะเป็นการอุดหนุนเฉพาะกลุ่มนะครับแล้วก็ รวมถึงปัญหาหนี้ครัวเรือนด้วยนะครับก็ควรจะอุดหนุนแบบเฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะครับมากกว่าจะเป็นหน้ากระดานเหมือนที่ผ่านมานะครับ
อืม ต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะคือการแบ่งขั้วที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับการ ทำธุรกิจกับมหาอำนาจนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งจีนหรือว่าฝั่งอเมริกากับซีกโลกตะวันตกอาเซียนเองดูเหมือนจะได้รับอานิสงส์บ้านเราที่เห็นทั้ง BYD ก็มานะคะ Amazon ก็มาลงทุนคลาวด์หรือว่า
อืม
Sony ด้วยเรามองว่าจริงๆแล้วอาเซียนเป็นโอกาสนะคะแล้วไทยควรฉวยโอกาสนี้นะคะในแง่ของการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่าเราก็ประเมินนะครับว่าการแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจหรือ decoupling เนี่ยครับก็น่าจะนะครับน่าจะมี ประโยชน์นะครับ กับประเทศในอาเซียนนะครับส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่ประเทศอาเซียนเนี่ยวางตัวค่อนข้างเป็นกลางอยู่นะครับ ทีนี้ ถามว่าประโยชน์หรือว่าอานิสงส์เนี่ยจะเกิดจากอะไรนะครับก็ต้องเรียนว่าคงจะเกิดจากการย้ายถิ่นฐานการผลิตนะครับอย่างที่คุณเฟิร์นเล่ามาเมื่อสักครู่นะครับออกจากจีนมากขึ้นนะครับมาที่ประเทศในอาเซียนมากขึ้นนะครับทีนี้ อาจจะไม่ถึงกับเราเรียกว่าไทยฉกฉวยโอกาสแล้วกันนะครับอาจจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโอกาสนี้แล้วกันนะครับว่าจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโอกาสนี้ได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
ก็เชื่อว่า เราสามารถเข้าเป็นส่วนหนึ่งของโอกาสนี้ได้หรือว่าอยู่ใน supply chain ตรงนี้ได้นะครับเริ่มต้องการที่เราปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์นะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมี นโยบายนะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินหรือ FDI ต่างชาติเนี่ยเฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะครับโดยโฟกัสหรือว่าโดยมุ่งไปที่อุตสาหกรรมที่มีโอกาสที่จะย้ายถิ่นฐานมาการผลิตมาที่ประเทศอาเซียนมากขึ้นโดยเฉพาะไทยนะครับประกอบกับการพัฒนาแรงงานนะครับปรับปรุงเทคโนโลยีให้เหมาะสมนะครับสอดรับกับเทคโนโลยีที่กำลังจะเข้ามานะครับประกอบกับอุตสาหกรรมที่กำลังจะ ย้ายฐานการผลิตมาด้วยนะครับสุดท้ายนะครับผมเชื่อว่าสำคัญที่สุดก็คือนโยบายหลายๆอย่างของโลกเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับกฎเกณฑ์ของโลกเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่น บทบาทของ ESG นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราไม่มุ่งที่ลงทุนใน ESG หรือว่าการปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้าสู่ ESG เนี่ยครับอาจจะสูญเสียนะครับโอกาสนะครับแล้วก็เม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติที่ เข้ามาได้นะครับเนื่องจากกฎเกณฑ์หลายๆอย่างเนี่ยอย่างต่างชาติที่เขามุ่งที่จะให้ความสำคัญ ESG มากขึ้นนะครับก็อาจจะปรับตัวตรงนี้ให้ทันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็น่าจะได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของโอกาสที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะมีคุณผู้ชมถามหุ้นอสังหาตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีหน้ามานิดนึงค่ะดร.ปุญญวัฒน์ไม่แน่ใจพอวิเคราะห์ให้ได้นิดนึงไหมคะ
จะพยายามนะครับ
ดีขึ้นบ้างหรือเปล่าก็ถามมาแบบนี้ค่ะ
<laughs> ของไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตลาดอสังหาของไทยเชื่อว่าเราก็ประเมินนะครับว่าปีหน้าก็น่าจะยังขยายตัวได้นะครับแต่ก็คง ขยายตัวได้ต่อเนื่องจากปีนี้นะครับ
อืมนะ
ก็มองเป็นบวกนะคะ
อ่ะ น่าจะครบถ้วนนะอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณดรปุณมากนะครับมาคุยกับเราในยามเช้าแบบนี้ขอบคุณนะครับดรครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดร.ปุณยวัฒน์ ศรีสิงห์นะคะซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาวุโส EIC ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือในฝั่งของเงินเฟ้อชะลอจริงนะคะแต่อย่าลืมค่ะว่าชะลอแล้วแต่ยังอยู่นะคะยังอยู่ระดับสูงต่อเนื่องไปอย่างน้อยก็เศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะได้เจอกับเงินเฟ้อสูง 1-2 ปีดังนั้นความไม่แน่นอนที่สูงนะคะก็ส่งผลให้ภาพเศรษฐกิจนั้นยุโรปน่าจะถดถอยก่อนเลยตั้งแต่ไตรมาส 4 ปีนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีหน้าสหรัฐตามมาในกลางปีหน้านะคะแล้วก็จีนน่าจะยกเลิก Zero COVID ไตรมาส 2 ส่วนไทยโตได้ต่อเนื่องวันนี้รอตัวเลข GDP ก่อนปรับประมาณการนะคะนี่สงหลักก็มาจากภาคการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ทีนี้ก็แต่ละประเทศเองก็มีลักษณะจำเพาะนะครับทางด้านของเอเชียเองก็มีลักษณะเฉพาะตัวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างบ้านเราก็มีลักษณะเฉพาะตัวโดยเฉพาะยิ่งท่ามกลางโลกที่ deglobalize ก็อาจจะจ้องมองเรามากขึ้นดังที่เราจะเห็นว่า FDI เขาหลั่งไหลเข้ามาบ้านเราไม่น้อยทีเดียวในช่วงระยะหลังด้วยครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ